สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สุไม่มีปฏิทิน วันที่วันที่สามนะคะ ตรงกับวันศุกร์นะ สุดท้ายก็ศุกร์นะ <laughs> สุดท้ายก็ศุกร์นะคะ วันศุกร์นะคะ ปีใหม่อาทิตย์แรกเลยนะคะ วันที่สามเป็นวันที่ คนเริ่มงานนะนะคะ คนเริ่มงานส่วนมากเขาจะเริ่มวันนี้นะคะ วันศุกร์ วันที่สามแต่ส่วนมากเขาก็บางทีก็เริ่มแต่เมื่อวาน แต่ข้าราชการเริ่มเมื่อวานน้องกัปตันก็ไปโรงเรียนเมื่อวาน วันนี้ก็ ไปโรงเรียนนะคะนะ คุณสุถ้าหลานได้ไปโรงเรียนมีความสุขเพราะอะไร เพราะหลานเขาจะไม่อึดอัดนะเขาอยากไปโรงเรียน ไปโรงเรียนเขาจะได้เจอเพื่อนก็คือความสุข ความสุขของเราก็อยู่กับลูกหลาน พอหลานได้ไปโรงเรียนเราก็มีความสุขว่างั้นเถอะนะคะ แปลกนะ เขาบอกว่าคนเห็นแก่ตัว คนเห็นแก่ตัว ทุกคนนะคะ ทุกคน แล้วก็เราจะดูตรงไหนว่าเขาเห็นแก่ตัว ดูว่าเขาทำเพื่อคนอื่นแค่ไหน <laughs> คนอื่นก็คือคนที่เป็น คนที่เขารักนะคะ เขาทำแค่ไหน ถ้าเขาทำเยอะหมายว่าโอ้โหนะ บริการทุกอย่างนะคะ หาให้ฮะ ให้คนนู้นคนนี้นะ หนึ่งก็คือเขามีเมตตา สองเขามีน้ำใจ สามก็คือเขารักตนเอง <laughs> ถูกต้องนะ ถูกต้องดังธรรมนะ ถูกต้อง โอเค ตอนนี้เรามาคุยกันแบบคนชอบถักกับคุณสุ วันนี้คุณสุใส่หุ่นให้ตัวเดียวเพราะอะไร เพราะว่าคุณสุไม่ขายผ้าถุงวันนี้ พรุ่งนี้ถึงจะขายนะคะ เพราะ <laughs> พรุ่งนี้ถึงจะขายคุณสุก็เลย ใส่หุ่นเสื้อของคุณก่อมจันไว้เพื่อว่ารอ รออะไรคะ รอใบเฟิร์นจากพี่แดงซิเบต <laughs> คนที่คุณสุใส่คือต้นสนนะคะ ต้นสนเนาะ เลยใส่ผ้าถุงให้นางเพื่อไม่ให้นางโป๊นะคะ ตัวนี้เป็นสีเขียว ถ้าใครอยากได้บอกเลยนะคะ สองร้อยบาทเองนะคะคุณสุลดให้เมื่อวานนี้น้องสาวมาค่ะ ฉะเชิงเทรา <laughs> มาจากฉะเชิงเทราน้องที่เป็นพยาบาลน้องอ้วจันทาสารพันธ์นะคะ อ่า เป็นน้องคนละแม่ แต่เป็น อ่า คนที่อยู่กับคุณสุระดับหนึ่ง อยู่ตั้งแต่อายุสิบขวบ <laughs> ก็อยู่ด้วยกันเรียนด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะนะ อืม ตอนนี้น้องอ้วก็เป็นพยาบาลทหารที่เมืองกาญก็หลายปีจนสามีเขาเสียนะคะ ตอนนี้เขาปฏิบัติธรรมนะคะ ปฏิบัติธรรมวิปัสสนากรรมฐานนะคะ เขาก็ คือรักปกติเขาก็รักสุอยู่แล้ว พอปฏิบัติ พอเขาเข้าปฏิบัติธรรม ความซอฟต์ของเขา เขายิ่งรักเรา เห็นทีไรร้องไห้ทุกทีนะคะ ไม่รู้ว่าเพราะเหตุปัจจัยใดก็ชอบร้องไห้ ชอบร้องไห้เพราะว่าเวลาเห็นพี่ เห็นพี่ก็จะร้องไห้แล้วก็กอดนะคะ แล้วเขาก็จะพูดกับอ้นอั้นน้องอ้นอั้นว่าดูแลแม่ ดูแลแม่หน่อยนะ ดูแลแม่หน่อยนะ ไม่รู้ใครดูแลใคร ไม่รู้ฝากถูกคนหรือเปล่า ไม่เป็นไรนะคะพูดพูดตลกตลกในเรื่องความเป็นจริงนะคะที่จริงมันเป็นเรื่องเศร้าระดับหนึ่งนะ <laughs> แต่ก็บอกว่าเรื่องเรื่องใหญ่แค่ไหนแล้วถึงหูถึงหูคุณสุหรือว่าถึงคุณสุเป็นเรื่องเล็กทันทีนะคะ <laughs> วันนี้คุณสุใส่ผ้าถุงลิซ่าให้ถูกกับวันคือสีน้ำเงินนะคะสีน้ำเงินนะผ้าถุงลิซ่าเวลาตัดขึ้นมาเวลาใส่นางก็นะบันไดสวรรค์เวลาตัดขึ้นมานางก็สวยเลยนะคะเดี๋ยวตอนนี้คุณสุเหลือพื้นหนึ่งสีน้ำตาล <laughs> ใครอยากรับก็บอกเลยสีน้ำตาลนะคะนะ แต่คุณสุเอาไว้ให้คุณอะไรนะ คุณพี่เพ็ญศรีกำลังจะมานะน่าจะถึงประมาณเก้าโมงฝ่าเพราะว่าพี่บอกว่าเดี๋ยวไปไปพี่ทักมาตั้งแต่ตีห้าฝ่าว่าอู้ตื่นเช้าจัง <laughs> เพราะว่าพี่จะมาหาวันนี้ไปออกกำลังกายก็เลยทักมาอะไรเงี้ยแล้วก็เห็นว่าจะไปวัดก่อนแล้วค่อยแวะมาอะไรเงี้ยนะคะนะโอเคตอนนี้มาดูว่าคุณสุกำลังถักอะไรเดี๋ยวกันนะเออตอนนี้คุณสุจะขายไหมนะคะขายไหมเนาะ คือต้องขายอย่างใดอย่างหนึ่งแหละนะคะ ถ้า <laughs> ไม่ขายอย่างหนึ่งก็ไม่ใช่แม่ค้าแล้วเนาะอืม อะไรเฉยๆก็ดูกันไหลนะก็ต้องขายหน่อยนะขายหน่อยพอดีมันติดติดติดพันพันกันอ๋อ คุณสุขึ้นสับปะรดใช่ไหมคะเมื่อวานเนาะ สับปะรดลายนี้นะคะสับปะรดลายนี้เนาะ ลายขาสองขานี่แหละ <laughs> นะคะคุณสุก็ขึ้นอ่ะนะคะพอขึ้นให้ตัวเองผิดนะแต่ที่จริงตัวนั้นตัวแรกนะตัวแรกแต่กลับไม่ผิดอกสี่เอ็ดใช่ไหมสี่สิบสี่เอ็ดกลับไม่ผิดพอพอขึ้นให้ตัวเองถักผิด แต่ถักผิดก็ไม่เป็นไรเราก็ได้ไปไปได้ของคุณสุเองนี่แหละนะคะนะนะ คุณสุก็อกแค่สามห้าสามหกก็เชื่อมรักแร้เรียบร้อยนะคะไปกลับหน้าต่ำหลังสูงเรียบร้อยนะคะนะเดี๋ยววันนี้ก็จะถักลงมา ถักลงมาสักดอกหนึ่งคือให้หมดไหม อันนี้เป็นไหมไหมเก่าคุณสุนะคะ อ่าคุณสุให้หมดไหมตัวนี้คุณสุถักเส้นยี่สิบนะคะ เส้นยี่สิบเนาะ เดี๋ยวให้หมดไหมตัวนี้ก่อน หมดไหมที่เหลือก็ติดหนึ่งแล้วคุณสุก็ค่อยตัดแล้วคุณสุจะทำแขนให้ชมนะคะวันนี้น่าจะเสร็จแขนข้างหนึ่งนะคะนะคุณสุก็จะทำแขนเหมือนตัวนี้เลยนะคะ เป็นแขนกระบอกสักตัวนะ <laughs> เป็นแขนกระบอกสักตัวตัวนี้เมื่อวานใส่ตัวนี้มีความสุขมาก อันนี้เพิ่งซักเมื่อวานไม่ได้ซักพอซักแล้วก็นุ่มอ่ะ แขนสี่ส่วนนะคะแขนสี่ส่วนแขนยาวแขนกระบอกคุณสุจะเพราะว่าคุณสุยังไม่มีแขนกระบอกเลยคุณสุมีแต่สมูทออกนิดนิดหนึ่งนะสมูทออกนิดคุณสุก็จะทำแขนแบบนี้นะคะแต่เป็นคนละลายเนาะเพราะว่าคุณสุจะทำไว้สำหรับไว้แกะงานแล้วว่าไว้ดูเป็นตัวอย่างอะไรอย่างนี้นะคะ โอเค เรียบร้อย ซักปรับผ้านุ่มเรียบร้อยยังติด ยังมีไหมเส้นหนึ่งแต่แต่แต่ติว่าจะตัดก็ลืมแล้วลืมอีกว่าจะเก็บได้ก็ลืมแล้วลืมอีกนะคะ เก็บให้นางหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวลืมอีกเดี๋ยวไป ไปหาเจ้าของแล้วก็ได้ส้นได้ยังอยู่เนาะ <laughs> ส้นได้ยังอยู่ก็เป็น เป็นประจำนะคะเป็นประจำของคนถักงานนะคะจะมีส้นได้เนาะ ลืมนะคะนะ ความลืมมันไม่เข้าไข่ออกไข่นะ แต่แต่ออกนะคะ ส้นได้บางครั้งก็ให้มันมีบ้างนะคะไม่เป็นไร เป็นธรรมชาติ <laughs> เรียบร้อยนะคะด้านหลังสุก็ ทำเป็น เหมือนพัดนะคะแต่ด้านหน้าคือให้รู้เลยว่าหน้าหลังนะแต่นางก็จะต่ำๆอย่างนี้นะ ประมาณนี้นะคะใส่แล้วสวยๆตรงชายนะ หอม ปรับผ้านุ่มและนิ่มหน่อยนะปรับเรื่อยๆนะปรับแล้วยกตากแล้วตากที่ลำไหลหน่อยนะคะนะโอเค เรียบร้อย <laughs> เดี๋ยววันนี้พี่เพ็ญศรีจะมาเอาเสื้อสีม่วงนะคะ <laughs> เสื้อสีม่วงวงล้อกังหันสวรรค์สุก็ปรับผ้านุ่มเรียบร้อยนะคะนะมา อ่าที่คุณสุถักนะคะตัวนี้เนาะแต่คุณสุก็ไม่รู้ว่า number อะไรนะคะเส้นยี่สิบนะคะเส้นยี่สิบเนาะ อ่าเดี๋ยวคุณสุดูขอดูอนุญาตดู number นะคะ นะคะขายของไม่ดู number ใหม่ก็ เดี๋ยวก็ผิดนะคะ ไม่รู้อยู่ช่องไหนนะ อืมเดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่ง โอเคสีเหลืองนะคะ ตัวนี้เป็น เอส ที ศูนย์ แปด นะคะเส้นยี่สิบแต่เส้นยี่สิบเขาก็ไม่ใหญ่นะคะ ตัวที่คุณสุถักนะคะตัวนี้เดี๋ยวเราชมคุณสุคุณสุขอเวลาสามวันนะคะเสร็จแน่นอนคุณสุถ้าถักให้ตัวเองสามสี่วันทั้งหมดสี่วันนะคะคุณสุเริ่มเมื่อวานนี้เองนะคะคุณสุเริ่มเมื่อวานนี้ก็ น่าจะเชื่อมรักแร้พอเชื่อมรักแร้เสร็จเดี๋ยวถักไปกลับนะคุณสุถักไปกลับเรียบร้อยแล้วคุณสุก็เชื่อมเรียบร้อยแล้วก็กำลังถักวนดอกหนึ่งเพื่อจะลงไปแล้วดอกที่สองพอไหมหมดก็จะได้สองดอกคุณสุก็จะตัดแล้วก็มาทำแขนก็น่าจะเสร็จแขนพรุ่งนี้น่าจะเห็นแขนกระบอกยาวถึงนี่สีส่วนนะคะก็คือทำสีส่วนสำหรับใส่หน้าหนาวเลยนะคะนะก็เรียบร้อย <laughs> ก็ขอเวลาอีกสามวันก็คืออ่าวันที่วันนี้สาม สี่ห้า หกนะคะวันที่หกเสร็จนะคะรอชมนะคะคุณสุก็จะ drop ไปประมาณสี่ห้าวันเพื่อไปรังสรรค์ผลงานใหม่นะส่วนของคุณรุจิรัตน์คุณสุก็ใส่ถุงไว้เรียบร้อยแล้วนะคะของคุณรุจิรัตน์นะคะ นะคะซีเบตนะคะซีเบตแจกันดอกไม้นะคะ อกสามเจ็ดสามแปดนะคะเดี๋ยวถักให้นะคะนะเดี๋ยวถักให้เนาะเอ่อ มาดูใหม่นะคะตัวนี้เป็น เอส ที ศูนย์ แปด นะคะ เอส ที ศูนย์ แปด นะคะแล้วก็สีเหลืองอ่อนลงมาหน่อยหนึ่งนะคะ สีเหลืองอ่อน อ่อนลงมาหน่อยหนึ่งนะคะ เหลืองมีทั้งหมด โอ้เยอะเหลืองนะคะ แล้วก็ เอส ที ศูนย์ เจ็ด นะคะ ตัวนี้ค่ะตัวนี้เนาะ เอส ที ศูนย์ เจ็ด นะฮะอันนี้ เอส ที ศูนย์ แปด นะฮะ ก็จะต่างกันหน่อยหนึ่งนะคะนะ นะอันนี้จะเหลืองอ่อนอันนี้จะเหลืองเหลืองอันนี้คือเหลืองเนาะแต่นี้ก็จะเหลืองอมส้มเนาะ เหลืองอมส้มนะคะ แล้วก็สู่ เอส ที เอส ที หนึ่งศูนย์ กับ เอส ที ศูนย์ เก้า นะคะ เอส ที หนึ่งศูนย์ กับ เอส ที ศูนย์ เก้า เนาะ เหลืองเหลืองเขาเรียกส้มเหลืองกับ เหลืองเข้มนะคะกับเหลืองเข้มนะคะ ตัวนี้ อันนี้ เอส ที ศูนย์ เก้า อันนี้ เอส ที หนึ่งศูนย์ อันนี้เหลืองอันนี้ส้มเหลืองอันนี้เหลืองเข้มนะคะนะนะทั้งหมดสี่เหลืองนะคะสี่เหลืองเนาะ ประมาณนี้นะคะ สีที่คุณสุถักก็คือสีนี้นะคะ นะสีที่คุณสุถักสับปะรดอยู่นะคะอันนี้คือเหลืองอ่อนนะคะอันนี้คือเหลืองอมส้มอันนี้คือเหลืองเข้มนะคะโอเคถ้าใครต้องการเหลืองไหนก็ทักคุณสุได้เลยนะคะทักคุณสุได้เลยนะ เพราะว่าวันนี้คุณสุขายไหม <laughs> วันนี้ขายไหมนะคะเพราะไหมนี่เวลาเราซื้อมาเราก็ซื้อเป็นหมื่นๆแล้วก็ต้นทุนเราก็จมแล้วเราก็มาเก็บกำไรห้าบาทสิบบาทอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็นั่นเป็นงานที่ตัวตัวเฉลี่ยกันถ้าเราไม่ขายไหมเราก็ต้องซื้อเขามาถักอยู่ดีใช่ไหมคะเราก็ต้องขายเนาะ มันบีบบังคับให้ขายให้ขายโดยอัตโนมัตินะคะนะ นะคะนะสีเหลืองนะ สุดเก็บ งานแป๊บหนึ่งนะคะนะคะสีเหลืองส้มนะคะสีเหลืองอมส้มคุณรุจิรัตน์น่าจะได้ตัวนี้ไปแล้วเหลืองอมส้มอมเหลืองเหลืองอมส้มเนี่ยนะคะนะคะ โอเค จบตอนนี้เรามาพูดถึงอ่าไหมเส้นสิบแปดนะคะ เส้นสิบแปดนะคะคุณสุอยากให้ถักตัวนี้ สวยจริงๆนะคะสีแปลกมากนะคะ นี่ค่ะ ออกแดง ออกแดงออกน้ำตาล <laughs> น้ำตาลแดงหรือยังไงไม่ทราบนะสวยมากๆเลยนะคะนะแล้วก็ สีโอวัลตินนะคะ นะคะคนไหนต่อดอกลองต่อดอกสีนี้ดูนะคะเห็นไหมคะสวยจริงๆนะคะลองดูนะลองดู โอเคนะคะคุณสุขายใหม่นะคะร้อยกรัมเต็มเปี้ยไม่มีไม่มี ตูดตูดโบเลยนะเวลาดึงดึงจากเส้นนี้นะคะเห็นไหมสุดจะเหลือไว้ให้อันนี้เหลืองทองนะคะเหลืองทองเส้นสิบแปดนะคะอ่าถักต่อดอกนะคะถักต่อดอกได้เลยนะคะ นะถ้าต่อดอกควรจะสิบแปดนะคะสิบแปดผอมหรือไม่ก็สิบหกอ้วนนะคะไหมกันปีแล้วก็ไหมซัมเมอร์สอบตัวนี้นะคะนะแล้วก็น้ำตาลนะคะน้ำตาลโกโก้นะคะถ้าถักออกมาตัวนี้ก็สวยนะคะ นะคะสุจะให้ชม ถ้าต่อดอกนางจะสวยมากนะคะ น้ำตาลแดงค่ะนะคะน้ำตาลแดงนะคะะลองดูนะคะลองถักดูนะคะ ถ้าซื้อไปซื้อให้ครบเลยนะคะนะ แล้วก็น้ำตาล สีเข้มขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะคะ แกะยากจัง ถุงบางทีก็เนาะ ทีนี้ก็ตอบโจทย์ได้สวยนะคะไปงานแต่งได้เลยนะคะแต่นี้ถ้าต่อดอกก็สวยนะคะโอเค เรียบร้อยขายไหมเรียบร้อย <laughs> ขายง่ายแต่สีอื่นมีนะคะสีเบจสีเบจอย่างคุณสุใส่เขาเรียก เอส ที ศูนย์ สาม นะคะอย่างของคุณรุจิระเขาเรียก เอส ที ศูนย์ สี่ จะสีออกน้ำตาลนิดๆถ้าอย่างคุณสุถักนะคะเดี๋ยวเรียงให้ชมเลยนะคะนะ ตัวคุณสุใส่ เอส ที เส้นยี่สิบคือคือ เอส ที ศูนย์ สาม อันนี้ เอส ที ศูนย์ สี่ นะคะอันนี้ เอส ที ศูนย์ ห้า ใช่ไหมคะนะก็รอชมนะคะรอชมเวลาถักออกมาก็ถักมาให้คุณสุชมบ้างนะ เปลี่ยนกันนะคะเปลี่ยนกันเนาะโอเค <laughs> ขอบคุณมากนะคะที่อุดหนุนทุกเรื่องนะคะนะไหมก็อยู่ด้านหลังที่คุณสุให้หุ่นนางตัวเดียวเพราะว่าให้ดูใหม่นะคะ คือให้ชมใหม่ว่างั้นเถอะนะคะให้ชมใหม่ว่าจะรับตัวไหนก็รับได้เลยนะคะรับได้เลยเนาะ เอาไปถักนะคะถักออกมาด้วยฝีมือตัวเองก็จะได้ภูมิใจนะคะแต่ถ้าถ้ายังถักไม่ได้ก็ซื้อคุณสุไปตัวหนึ่งแล้วไปแกะลายนะคะคือลงทุนคุณสุก็ทำอย่างนั้นตอนใหม่ๆคุณสุก็ซื้อเหมือนกันนะคะซื้อมาแต่เขาแต่เขาไม่มีหน้าต่ำหลังสูงแค่นั้นคุณก็ซื้อมาสองสามสี่ห้าตัวเกือบทุกลายแล้วค่ะนะแล้วคุณสุก็มาแกะคือแกะเอาลายเฉยๆแต่ก่อนคุณสุดู pattern ยังไม่เป็นนะคะคุณสุยัง ยังไม่เป็นงาน pattern คุณสุก็ ก็ดูก็ซื้อมานะคะซื้อมาแล้วก็สุก็มาแกะแล้วคุณสุก็มาทำหน้าต่ำหลังสูงเองนะคะคิดคิดคิดขึ้นมาใหม่เองอะไรเงี้ย ถ้าเราไม่คิดก็ไม่มีคนคิด มันก็จะใส่เสื้อไม่สบายว่างั้นเถอะอย่างซับในก็ไม่มีคนคิดคุณสุก็ไปหาซื้อตามเซ็นทรัลอะไรใส่ไงก็ไม่สบายมันรัดมันรัดรูปอ่ะมันรัดรูปมันเห็นหน้าท้องเห็นหน้าอกเห็นไปหมดเห็นพุงพุงคุณสุเลยว่าเอ๊ะทำไมมันจะทำไม่ได้วะเนี่ย <laughs> ก็ไปหาเองคิดเองนะคะทุกอย่างต้องคิดเองหมดนะคะนะ ผมถึงงอกเร็ว <laughs> ใช้สมองเยอะหรือเปล่านะคะนะโอเค คุณสุขายไหมขายเร็วขายง่ายนะคะขายไหมเนี่ยขายไหมขายง่าย <laughs> เพราะว่ามีรหัสของมันอยู่แล้วนะคะถามน้องน้องอันเขาจะส่งภาพไปให้แล้วก็เลือกตามรหัสบางครั้งนะคะสีตัวจริงอาจจะสวยกว่าในภาพอีกนะคะ แต่ถักออกมาสวยแน่นอนสวยแน่นอนนะคะนะก็ลองดูนะตอนนี้ก็รอดูสับปะรดของคุณสุคุณสุขอเวลาอีกสามวันเดี๋ยวก็ได้ชมว่านางจะออกมาประมาณนี้แต่นางเป็นแต่คุณสุสามารถใส่ได้แต่ตัวนี้คุณสุใส่ไม่ได้ไงสี่สิบคือสี่สิบสี่เอ็ดคุณสุไม่ใส่เลยถ้าใส่แล้วยิ่งไม่สวยไปใหญ่เลยเพราะอะไรมันตัวใหญ่เกินไปใช่ไหมคะเออที่จริงนางสวยแล้วแต่ตัวนี้ ตัวนี้ของคุณ สำเนียงอ่ะคือมันตัวเล็กคุณสุใส่ตั้งวันเมื่อวานโอ้โหมีความสุขใส่เสื้อใหม่แล้วมีความสุขนะคะ <laughs> มีความสุขแล้ว แล้วยิ่ง เวลาซักเขานิ่มอ่ะ อันนี้สุซักทั้งเสื้อซักเพราะสุใส่ซักเรียบร้อยแล้วคือเวลาซักแล้วเขานิ่มแล้วยิ่งใส่สบายยิ่งซักยิ่งใส่สบายยิ่งเก่ายิ่งใส่สบายนะคะเสื้อถักนะคะเก็บไว้ให้ ให้อ่า พ้นแสงแดดแล้วก็ไม่อยู่ที่อับให้ที่มีมีที่ระบายอากาศนะคะนะอยู่ในตะกร้าอะไรก็กองคุณสุกองทองสุไม่ได้พับหรอกทิ้งไว้เลยแล้วเอาคุณสุก็เขย่าเขย่าใส่ ใส่สักสี่ห้าครั้งค่อยๆซักนะคะซักก็ปุ๊บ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 ง่ายนะคะยกพาดแป๊บเดียวถ้าเราไม่ตากแดดถ้าไม่มีแดดเปิดพัดลมใส่นะคะชั่วโมงสองชั่วโมงแห้งแห้งไม่มีกลิ่นนี่สุก็พัดพัดลมเมื่อคืนแห้งหอมเลยค่ะนะเขาดีตรงนี้นะคะดีตรงนี้โอเค ตอนนี้เราก็มาอิงธรรมะพรุ่งนี้สุจะขายกัดไหลราชวัตรนะคะเริ่มแรกเลยประเดิมพรุ่งนี้นะคะกัดไหลราชวัตรมาใหม่นะคะใครใครต้องการซื้อกัดไหลราชวัตรผ้าฝ้ายร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งฝืมทั้งทอก็รอเอฟได้เลยพรุ่งนี้นะคะ <laughs> เป็นเป็นลายมาใหม่บ้างเป็นลายเก่าบ้างแต่กัดไหลราชวัตรเขาก็ เขาก็หมดไปหลายลายนะคะหมดไปหลายลายเนาะโอเค เสื้อก็ไล่ๆจะเสร็จนะคะเดือนนี้น่าจะเสร็จหลายตัวอู้คุณสุก็รอชมบาลีของพี่บัวผันเหมือนกันบาลีของพี่นวลจันทร์นะคะนะบาลีกระเจี๊ยบอ่ะนะคะแต่กระเจี๊ยบสีกระปีสุสุชมมาบ่อยแล้วนะคะแล้วก็ อะไรนะ นึกไม่ออก <laughs> ของของของ ของคุณสว่างนะคะคุณสว่างไม่รู้เป็นไงลูกชายเขาเกิดอุบัติเหตุตอนปีใหม่ขาหักเขาก็เลยบอกว่าโอ้เกรงใจคุณอ่าคุณเพน คุณเป็นศรีมหาชัยคุณสุว่าโอ้ไม่เป็นไรคำว่าอุบัติเหตุก็คือมันช้าหน่อยคือลูกค้าเขาเข้าใจคุณเป็นศรีอ่าฤทธิ์หรือว่าคุณเป็นศรีมหาชัยโอ้ใจดีเหมือนกันทำไมตั้งชื่อแบบนี้ใจดีไปทุกคนเดี๋ยวเถอะมีหลานจะตั้งชื่อนี้ซะเลย <laughs> นะคะใจดีมากนะคะทุกคนใจดีค่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะคะสว่างสบายใจนะสร้างผลงานออกมาดีๆแล้วกันนะคะนะนะแล้วมีลูกค้าคุณสายสุรีซีเบตนะคะเดี๋ยวคุณสุจะส่งไปให้แต่คุณสุรอให้ใกล้ๆเสร็จสีแดงก่อนนะคะนะแล้วก็อ่า ของคุณ อะไรอีกนะจันมลีใช่ไหมของคุณเบนสองตัวนั่นสุก็อยากชมเพราะว่าเป็นลายใหม่เลยลายใหม่ที่ยังไม่วางตลาด <laughs> อยากชมแต่จันมลีว่าแค่แขนข้างเดียวอ่ะสามวัน ถ้าแขนข้างเดียวสามวัน แต่มันเป็นผลงานที่เราคิดขึ้นมาเองเวลาเสร็จเขาจะได้ภูมิใจเพราะว่าเป็นผลงานของจันบัลลีไม่ใช่ของคุณสุเขาคิดเองอะไรเองนะคะเวลาออกมามันก็จะได้ภูมิใจถึงจะใช้เวลาบางผลงานเขาทำเวลาเป็นสิบสิบปีสิบ พระพุทธเจ้าเราจะยี่สิบอสงไขยใช่ไหมเออก็ยังทำได้เนาะอสงไขยหนึ่งเท่าไหร่คะเขาบอกว่าลึกสิบหก กว้างสิบหกใช่ไหมเออขุดหลุมลึกสิบหกกว้างสิบหกเมตรนะคะแล้วโยนเม็ด ถั่วเขียวลงไปเต็มนั่นแหละเขาเรียกหนึ่งอสงไขยได้ไหมคะเออ เราทำแค่ไม่ ไม่กี่เดือนไม่กี่วันอย่าไปบ่นเลยนะคะนะคือปวดต้นแขนปวดราวไปหมดเลยนะคะปวดราวไปหมดพระจะจินพาราคิดแล้วคิดอีกคิดแล้วคิดอีก ปวดมากเลยนะคะนะ <laughs> ปวดปวดปวด <laughs> ไม่หมดไม่บ่นไม่บ่นนะคะนะคะสังขารนะสังขารไม่เที่ยงนะคะทุกอย่างที่ไม่เที่ยงทุกทุกอย่างที่ไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์นะคะไม่ว่าอะไรสัญญาไม่เที่ยงความรักก็ไม่เที่ยงอู้เดี๋ยวฉันจะรักคุณชั่วนิรันดรนะ <laughs> พอก็เปลี่ยนไปทุกข์ใช่ไหมคะเอออะไรที่ไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์นะคะอย่าไปยึดติดนะจงจงมองด้วยเหตุและผลว่าเอ๊ะอันนี้เที่ยงไหมเนาะอันนี้ไม่เที่ยงเนี่ยนะสังขารเราก็เดี๋ยวก็แก่เดี๋ยวก็เสื่อมเดี๋ยวก็ หนังเหี่ยวยานเดี๋ยวก็ผมหงอกเดี๋ยวก็ตาฝ้าฟางเดี๋ยวก็ฟันหลอนะ <laughs> ความสวยความงามเอออย่างต่ำเราก็เคยงามนะ <laughs> พี่แดงก็ชอบพูดคำนี้พี่แดงก็บอกว่าเออน้องคิดมากอ่ะอย่างต่ำเราก็มีอดีตที่เคยงาม <laughs> อย่างต่ำก็เคยงาม <laughs> พี่แดงก็บอกก็ก็ดีถ้าเราเคยถ้าเราไปดูภาพเก่าๆแล้วเรามองย้อนกลับอดีตเราไปเห็นความสวยงามของเราเราก็อมยิ้มได้นั่นแหละคือความสุขแล้วนะอย่าไปยึดติดมันนะเพราะว่ามันเสื่อมเนาะมันเสื่อมนะ <laughs> ใจมันคงที่ได้ไงเมื่อมันอะไรคะมันเป็นกฎของธรรมชาติของกฎกฎไตรลักษณ์เนาะ <laughs> คือมันต้องเสื่อมเป็นเรื่องธรรมดาอย่าไปยึดติดมันถ้ายึดติดอะไรคะเป็นบ้าตาย <laughs> ไปดึงให้ตายค่ะดึงดึงแล้วดึงอีกดึงรอบที่สามดึงแล้วดึงอีกก็เรียก safe lock ใช่ไหมเออ safe lock ดึงแล้วดึงอีกดึงแล้วดึงอีกโอ้ยดึงเถอะนะคะอยู่ไม่เกินร้อยปีจะดึงไงก็ไม่เกินร้อยปีค่ะ <laughs> ยังไงต้องไปฮะปิ้วอะไรไปคะใจนะคะนะใจไปลอยเลยเลี้ยวนี้จะกายเพราะว่าโอ้ยกายมันเปลี่ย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 นมันแก่แล้วไม่อยากอยู่ <laughs> กายนี้ไม่สวยงามไปกายใหม่ไปเกิดใหม่นะคะการเวียนว่ายก็อยู่แค่นี้นะถ้าเรามองเห็นทะลุปุโป่งเราก็ไม่ค่อยทุกข์มากแล้วค่ะนะถ้าเรามองเห็นกันการเสื่อมการดับการตั้งอยู่นะคะถ้าเรามองเห็นตามความเป็นจริงหรือตามสัจธรรมแล้วเราไม่ค่อยทุกข์เท่าไหร่นะคะอยู่ชิวๆแล้วกันนะอยู่ไปต่อวันนะคะนะตื่นนอนขึ้นมาถ้ามีลมหายใจก็โอ้จงยิ้มไว้เหอะนะคะวันนี้คุณสุเหมือนไม่ขายอะไรสบายๆนะคะถ้าไม่มาซะเลยก็ดูยังไงอยู่เนาะเออก็มาสักหน่อยหนึ่งพูดธรรมะหน่อยหนึ่งนะคะนะนะ <laughs> ถ้าชอบถ้าชอบคุณสุก็กดถูกใจติ้งไปหน่อยนะคะให้กำลังใจกันสุหน่อยนะคะ <laughs> คือให้กำลังใจกันนะคะพี่อ้อยก็กลับมาเรียบร้อยเมื่อวานมาหาสุดเรียบร้อยนะคะ มาหาสุดเรียบร้อยนะคะก็นัดเลยนัดกันว่าวันเสาร์เดี๋ยวไปล้างรถด้วยกันนะ ไปล้างรถด้วยกันนะคะพี่อ้อยก็ก็เขาก็ถ้าไปคบคนอื่นเขาก็คบไม่ยืนยาวนะคะคือคนป่วยเนี่ยอะเคสเคสอย่างนี้ส่วนมากก็จะคบคนที่รู้ใจหรือว่าคนที่ใจเย็นหน่อย เพราะว่ารอได้ทนได้นะคะเพราะว่าพิสูจน์คนมีธรรมหรือไม่มีธรรมถึงธรรมหรือไม่ถึงธรรมดูที่ไหนคะดูที่ทนได้กับรอได้เนาะถ้าคนไหนทนได้รอได้ไปว่าโอเคละเขาฝึกมาดีแล้วคบได้เลย คบได้เลยนะคะถ้าคนไหนยังมีความฉุนเฉียวหงุดหงิดอะไรอย่างเงี้ยอ่า ไม่ต้องคบอะ ปวดหัว คุณสุดูคนไหนแล้วไม่ใช่คุณสุก็ถอยออกมาอยู่คนเดียวเดี๋ยวก่อนชีวิตคุณสุคือการถักเสื้อมันอยู่คนเดียวได้ไง ถ้าคนเยอะยิ่งเรียกงานยิ่งไม่ได้เสื้อรังสรรค์ออกมาไม่ได้ผลงานออกไม่ได้คุณสุก็ชอบอยู่เงียบๆอยู่คนเดียวคุณสุจะพูดนอกจากไหลนะคะ นะว่าพูดเป็นการเป็นงานแล้วว่าควรทำธุรกิจแค่นั้นเองกับบุตรกับอะไรคุณสุก็ไม่พูดกับร้านก็ไม่พูดนะคะน้องกัปตันก็ว่ามีตังค์ยังลืมตังค์เปล่ามีแล้ว ไปแล้วล่ะ มักน้อยสันโดษนะคะมักน้อยสันโดษแล้วก็ไม่พูดเพิ่มพูนสิ่งทางโลกเป็นผู้ที่เคยปฏิบัติธรรมเป็นผู้ที่ถึงธรรมแล้วนะคะจงอะไรคะทานน้อย นอนน้อยปฏิบัติมากอันนี้คืออะไรคะหน้าที่ของสงฆ์นะคะนะ หน้าที่ของสงฆ์สุขอื่นใดไม่มีนอกจากจิตที่สงบนะคะโอเคธรรมรักษานะคะรอรอเอฟรอเอฟกับไลน์ราชวัฒน์พรุ่งนี้นะคะยังไงก็ปีใหม่แล้วคุณสุอยู่มาถึงปีหกแปดแล้วก็เป็นกำลังใจกันไปนานๆนะคะเจอคุณสุที่ไหนก็ทักได้นะคะแต่ก่อนคุณสุไปศรีนครินทร์มีแต่คนทักนะคะเจอคุณสุที่ไหนทักได้ถ้าอยากเจอเตอเป็นก็มาที่บ้านได้นะคะเพราะว่าช่วงนี้รับแขกได้นะคะนะ รับแขกได้เพราะว่ามันหนาวแล้วนะคะนะ ตอนนี้ยี่สิบเอ็ดองศาเนาะถ้างั้นคุณสุก็ ฝากว่าบุคคลไหนเห็นธรรมบุคคลไหนที่ศึกษาธรรมบุคคลไหนที่เห็นแก่นให้สังเกตตรงที่ว่า มีความรอได้ทนได้นะคะและบุคคลไหนที่เรามองแล้วว่าเขาเป็นคนดีนะคะคำว่าคนดีกตัญ คำว่าคนดีนะคะการันตีด้วยความกตัญญูเนาะสวัสดีค่ะธรรมรักษาค่ะ